ใครบอกว่ากิน Shabu แล้วจะอ้วน ถ้ารู้สูตรนี้กินทุกอาทิตย์ก็ยังผอมได้ อย่างแรกนะคะ เลือกน้ำซุปใส เพราะว่าจะมีโซเดียมแล้วก็พลังงานต่ำกว่าทุกๆซุป ซึ่งก็จะลดการได้รับพลังงานจากไขมันแล้วก็น้ำตาลที่อยู่ในซุปเข้มข้นที่มากเกินไปค่ะ ทั้งในทางแพทย์แผนจีนนะคะ ซุปใสอุ่นๆเนี่ยจะกระตุ้นการไหลเวียนของชี่ม้ามทำให้ระบบการเผาผลาญและย่อยอาหารแข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตามควรหลีกเลี่ยงซุปที่มันจัดแล้วก็เย็นกันไว้ด้วยนะคะ เพราะของมันๆเย็นๆนะคะ มันทำให้ชี่ม้ามเนี่ยอ่อนแอลง การย่อยก็ช้าลงทำให้เสี่ยงมีการสะสมของความชื้น หรือว่าไขมันในร่างกายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่2นะคะ รับประทานโปรตีนลีนเป็นหลัก เลือกรับประทานเนื้อไม่ติดมันไก่หรือว่าปลา เพราะว่ามีโปรตีนสูงอิ่มนานนะคะ แล้วก็เพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ค่อนข้างดี อีกทั้งเนื้อสัตว์กลุ่มเนื้อวัวหรือว่าเนื้อไก่นะคะ จะมีฤทธิ์ที่อุ่นร้อน จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนทั่วร่างกายได้ดี อย่างที่3นะคะ ผักหลากสีมีไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มเร็วคุมแคลได้ง่าย แต่ยังไงก็ตามนะคะ แนะนำเป็นทานแบบลวกสุกเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นผักดิบเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างเย็นทำให้การทำงานของม้ามแล้วก็ระบบการย่อยอาหารเนี่ยแย่ลง ถ้าหากทานดิบๆนะคะ จะทำให้ม้ามเย็นเกินไปแล้วย่อยก็ยากมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างที่4นะคะ เลือกทานคาร์บแบบพอดีแต่ไม่ต้องถึงกับงดนะคะ อย่างเช่นเลือกรับประทานพวกเส้นบุกวุ้นเส้นหรือว่าข้าวกล้องในปริมาณน้อย ร่างกายจะสามารถดูดซึมแล้วก็เผาผลาญได้ตามปกติไม่เข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน และในทางแพทย์แผนจีนนะคะ การที่เรารับประทานกลุ่มพวกคาร์บอุ่นๆนะคะ จะทำให้การทำงานของม้ามหรือว่าระบบการย่อยอาหารเนี่ยดีมากขึ้นด้วย อย่างที่5นะคะ น้ำจิ้มแบบเบาๆค่ะ รับประทานน้ำจิ้มที่ไม่หวานจัดไม่มันจัด เพราะว่าจะยิ่งเพิ่มแคลแล้วก็โซเดียมโดยไม่รู้ตัว อาจจะเติมขิงกระเทียมหรือว่าต้นหอมลงในน้ำจิ้มได้ ก็จะช่วยกระตุ้นระบบการย่อยให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แค่เลือกวัตถุดิบให้ดี และจัดลำดับการรับประทานอย่างเหมาะสม เริ่มจากผักเห็ดเต้าหู้ตามด้วยเนื้อสัตว์และจบท้ายด้วยคาร์โบไฮเดรต การกินแบบนี้นะคะ จะช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีเพราะเน้นอาหารสดใหม่ไม่แปรรูปทั้งยังทำให้อิ่มง่ายแบบแคลไม่สูงเกินไปอีกด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีการกินอย่างพอดีไม่สุดโต่งมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้สุขภาพแข็งแรงมากที่สุดค่ะ ทุกวันนี้ทุกคนใช้เมนูไหนในการลดน้ำหนักกันบ้างคะ ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ ชอบคอนเทนต์ในตอนนี้กันไหมคะ ถ้าหากว่ามีเรื่องไหนนะคะ ที่อยากให้หมอเล่าให้ฟังเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวหมอจะหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ฟังในครั้งถัดๆไปค่ะ